ครับสวัสดีนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับเมนูเด็ดแมงกีนูน นำเสนอนะครับวันนี้ ก็เป็นเมนู แบบง่ายๆแบบ เวลาเร่งรีบนะครับ ก็เป็นเมนูไข่คั่วใส่พริกป่น มาลองทำกันดูเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็ไข่2ฟองนะครับ ตอกใส่กระทะน้ำมันร้อนๆ จากนั้นเราก็มา ขยำขยำขยี้ขยี้ไข่ให้มันแตกเป็น แบบป่นเลยนะครับ ก็ ไม่ต้องให้ไข่มันจับตัวเป็นแผ่นนะครับเราก็ขยี้ขยี้ ใช้ตะหลิวบี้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 ไข่ให้มันแตกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ทำง่ายๆครับเมนูนี้ไม่ยาก ติดไฟร้อนๆแล้วก็เทน้ำมันใส่ ตอกไข่ใส่2ใบก็ ทำแบบที่แมงกีนูนทำให้ดูนี่แหละครับแล้วก็จาก เราก็มาขยี้ขยี้บี้บี้ไข่ให้แตกละเอียดไปเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันให้มากนักนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราใส่น้ำมันมากแล้วมันจะเลี่ยนนะครับ พอบี้ไข่แตกได้ที่จากนั้นเราก็ตามด้วย เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ปรุงรสต่างๆตามด้วยพริกป่นนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่ได้เยอะตามจำนวนเลยนะครับแต่ ระดับกลางๆนี้ก็จะอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับกับไข่2ใบ จากนั้นก็ตามไปด้วยผงนัวนะครับรสดี1ช้อนชานะครับ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาซอสฝาเขียว ก็กะเอานะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตวงแต่ถ้าตวงก็ประมาณ ครึ่งช้อนถึง1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแต่ปริมาณไข่ เพราะว่าไข่2ใบนี้มันก็ ไม่แน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นไข่ลูกใหญ่มันก็จะได้ปริมาณเยอะหน่อยเราก็อาจจะใส่น้ำปลา แต่ที่แมงกีนูนทำนี่ก็จะกะเอานะครับว่า ประมาณไหนมันจะพอดีไม่ให้มันเค็มมากเกินไปนะครับจากนั้นก็ ปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้แมงกีนูน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ